สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนาง Jenjira Suksawang หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูเจนค่ะ อายุ 31 ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ เข้ารับการบรรจุข้าราชการเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ที่โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ค่ะ รับหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ 4 คณิตศาสตร์เพิ่มเติม 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และรายวิชาคณิตศาสตร์ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ตั้งอยู่ที่เลขที่ 337 ถนนเชิดวุฒากาศ แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่ประมาณ 41 ไร่ มีนักเรียนทั้งหมด 2,591 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ สำหรับที่มาความสำคัญและแรงบันดาลใจนะคะ ในการจัดทำคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้ เพื่อประกอบการประเมิน ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้จัดทำคลิปการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยม ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเส้นขนานสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ จากที่ดิฉันนะคะได้ทำหน้าที่สอนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ 4 ภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 นะคะ ดิฉันนะคะจะพบปัญหานะคะว่าเรื่องเส้นขนานนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่มีทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยนะคะ ซึ่งทำให้การเรียนเนี่ยจะเป็นการท่องจำทฤษฎีบท และมาทำแบบฝึกหัดโดยที่นักเรียนไม่ได้ใช้ความเข้าใจนะคะทำให้นักเรียนเกิดการขาดทักษะในการให้เหตุผลการแก้ปัญหานะคะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในหน่วยการเรียนนี้ต่ำกว่าหน่วยการเรียนรู้อื่นนะคะ ดิฉันนะคะจึงคิดค้นนะคะหาเทคนิควิธีการสอนหรือนวัตกรรมนะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทำยังไงนักเรียนถึงจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายทำยังไงนักเรียนถึงจะรู้สึกสนุกไปกับการเรียนครั้งนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้มีความเข้าใจในหลักการทางคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะ ได้มีการนำเหตุผลไปใช้ในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ ได้ด้วยตนเองค่ะ ซึ่งในโลกยุคใหม่นี้นะคะ นักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยจะสนใจในเรื่องของเกมมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมออฟไลน์หรือเกมออนไลน์นะคะ นักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดิฉันนะคะจึงมีความสนใจที่จะนำเกมเนี่ยนะคะนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอนของดิฉันนะคะ เพราะคิดว่านักเรียนจะสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และมีอยู่เกมเกมหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะคะ ทุกๆคนก็ยังจะเล่นกันอยู่ค่ะ เป็นเกมที่สามารถพบได้ตามงานวัดหรืองานเทศกาลต่างๆนะคะ เกมเกมนั้นคือบิงโกค่ะ ดิฉันนะคะจึงอยากจะนำเกมบิงโกนี้นะคะ มาปรับประยุกต์ใช้สำหรับเรื่องเส้นขนานค่ะ สำหรับกระบวนการนะคะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ขั้นที่1นะคะขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ดิฉันนะคะก็จะเริ่มโดยการทบทวนนะคะ ความรู้เดิมที่เรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ในเรื่องเส้นขนานนี้นะคะ จะเป็นการนำทฤษฎีต่างๆ มาใช้ในการแก้ไขปัญหาการหาค่าของมุมนะคะ ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การทบทวนนะคะ ว่าเมื่อเส้นตรง2เส้นตัดกันมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นมุมประชิดผลรวมของมุมประชิดรวมกันได้180 องศา หรือผลรวมของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะนำมาทบทวนให้นักเรียนหมดทุกอันเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะทฤษฎีบทนะคะ ที่ใช้ในเรื่องเส้นขนานในการเรียนการสอนในชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นขนานนะคะ ที่เกี่ยวกับมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ หรือเส้นขนานกับมุมแย้งนะคะ หรือเส้นขนานกับมุมภายในภายนอกนะคะ ซึ่งในลักษณะการทบทวนเนี่ยนะคะ ดิฉันจะเริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงทฤษฎีก่อนนะคะ จากนั้นจะให้นักเรียนเห็นภาพโดยการวาดภาพหรือโชว์สไลด์นะคะ ขึ้นบนโปรเจคเตอร์ให้นักเรียนทุกคนได้เห็นนะคะ โดยสไลด์นี้ก็จะมีสีสันดึงดูดความสนใจจากเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เมื่อคุณครูทบทวนเสร็จหมดแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเริ่มสอนนะคะ ในทฤษฎีบทใหม่ที่นักเรียนยังไม่เคยเรียนเลยนะคะ นั่นก็คือเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมค่ะ ดิฉันก็จะเริ่มจากการกล่าวถึงทฤษฎีบทนะคะ จากนั้นก็ทำให้นักเรียนได้เห็นภาพเหมือนเดิมค่ะว่าทฤษฎีบทนี้จากที่มันมาในรูปแบบเป็นคำพูดที่ดูค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ ก็จะมาพูดในภาษาพูดที่คิดว่านักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะทำให้นักเรียนได้มองเห็นภาพนะคะ จากนั้นยกตัวอย่างค่ะ และให้นักเรียนช่วยกันตอบเหมือนเดิมนะคะ เป็นการใช้คำถามนำคำตอบเหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ และนักเรียนเข้าใจกันหมดแล้ว โดยการสังเกตของครูผู้สอนนะคะ ว่านักเรียนโดยรอบของห้องเนี่ยนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับครูนะคะ สามารถตอบครูได้นะคะ คุณครูก็จะเริ่มแจกใบงานค่ะ ใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานเรื่องเส้นขนานค่ะ เป็นการรวมทั้ง4ทฤษฎีบทเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ แต่ใบงานของเราไม่ธรรมดาค่ะ ใบงานของเรามาในรูปแบบของกระดานบิงโกค่ะ กระดานบิงโกเป็นขนาด4x4ค่ะ ดังนั้นในกระดานบิงโกนี้นะคะ จะมีขนาด4x4ก็คือ16 ช่อง 16 โจทย์นะคะ แต่มันไม่ใช่โจทย์ที่ยากเกินไปค่ะ เป็นโจทย์ที่สามารถถ้านักเรียนรู้ว่าทฤษฎีมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยค่ะ มันเป็นการทำให้นักเรียนรู้สึกว่า เอ๊ะ บทนี้นะคะ ต่อให้มันเป็นทฤษฎีมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนี่นา มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เรายังสามารถหาคำตอบของมันได้ด้วยตัวเราเอง อะไรประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็จะทำค่ะ โดยในระหว่างนี้นะคะ บทบาทของครูนะคะ ก็จะเป็นผู้ คอยควบคุมดูแลความเรียบร้อยนะคะ สังเกตการณ์ว่านักเรียนคนไหนทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ โดยกระดานบิงโกนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะสามารถทำกระดานของตนเองได้โดยตนเองนะคะ ไม่สามารถไปดูของเพื่อนแล้วมาตอบอะไรแบบนี้ได้ นะคะ ครูนะคะจะให้นักเรียนสลับกับเพื่อนคนที่นั่งข้างๆนะคะ ช่วยกันตรวจคำตอบที่ถูกต้องก่อนนะคะ โดยคุณครูจะย้ำก่อนหน้านี้ว่านะคะ นักเรียนจะต้องดูคำตอบของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าหากคิดเลขผิดนะคะ นักเรียนจะไม่มีคำตอบในกล่องปริศนานะคะ กล่องตัวเลขของคุณครูนะคะ เพราะว่าในกล่องนี้นะคะจะมีคำตอบทั้งหมดจากทุกใบงานทุกข้อนะคะ อยู่ในกล่องนี้ ถ้านักเรียนคิดผิดตัวเลขนั้นก็จะไม่มีนะคะ จะเป็นการย้ำเตือนให้นักเรียนตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ สลับกลับกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณครูก็จะเริ่มจับบิงโกค่ะ คุณครูจะเริ่มจับตัวเลขนะคะ จับขึ้นมาค่ะ โดยนะคะก่อนจับ จะเลือกนักเรียนขึ้นมา1คนค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะมาเขียนตัวเลขว่าเราจับได้เลขอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เขียนโชว์ผ่านโปรเจคเตอร์ไว้บนกระดาน เพื่อให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งค่ะ ในการจับนะคะ คุณครูไม่ได้เป็นคนจับแต่เพียงผู้เดียวนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมีส่วนร่วมด้วย ให้นักเรียนได้ร่วมลุ้นไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนผลัดกันจับบ้างนะคะ เมื่อมีคนบิงโกเสร็จแล้วนะคะ คุณครูนะคะจะเป็นผู้เดินไปตรวจสอบด้วยตนเองนะคะ แต่ทีละคนทีละข้อเลยนะคะ ถ้ามีความถูกต้องนะคะ คุณครูก็จะให้เขียนคำว่าบิงโกใส่ด้านหลังนะคะ เพื่อรับรางวัลในคาบต่อไปนะคะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดคุณครูก็จะชี้นำนะคะ ชี้แนะว่าเรายังผิดอยู่นะนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขใหม่ลองดูใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราเล่นเสร็จนะคะ นักเรียนมีความสนใจและสนุกสนานเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณครูผู้สอนนี่ปลื้มปริ่มมากๆเลยค่ะ นักเรียนดีใจนะคะ ที่ได้เล่นเกมอะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนมีการขอเล่นซ้ำ นะคะทำให้คุณครูดีใจมากๆเลย นะคะ สำหรับขั้นสรุปนะคะ คุณครูและนักเรียนนะคะ ร่วมกันอภิปรายนะคะ ถึง ทฤษฎีต่างๆของเส้นขนานนะคะ สมบัติต่างๆของเส้นขนาน โดยใช้คำถามเป็นตัวนำนะคะ ว่าทฤษฎีนี้ มีสมบัติยังไงอะไรอย่างนี้ให้นักเรียนตอบนะคะ และสรุปว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จากการเล่นเกมครั้งนี้นักเรียนได้อะไรจากการเล่นเกมครั้งนี้สนุกไหมอะไรแบบนี้นะคะ ผลของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะพบว่านักเรียนมีความรู้นะคะ มีความเข้าใจในเรื่องเส้นขนานมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมสนุกสนาน ตื่นเต้น มีความรู้สึกอยากเล่นอีกทำให้ครูผู้สอนนี่ปลื้มมากๆเลยค่ะ และจากการตรวจการบิงโกนะคะ นักเรียนอาจจะมีบางคนนะคะ มีการคิดเลขผิดนะคะ คุณครูก็ได้ทำการแนะนำให้แก้ไข นะคะ ส่วนใครที่ตอบถูกคุณครูก็มีการชื่นชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้ทำต่อไปนะคะ สำหรับคลิปที่มาความสำคัญและแรงบันดาลใจของดิฉันนาง Jenjira Suksawang ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ